ข่าวประชาสัมพันธ์ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย รฟม.มีการปรับปรุงพื้นที่ที่เกิดเหตุถนนสามเสนทรุดตัวทำให้เกิดความคืบหน้าที่ดีขึ้น แต่เหตุผลที่แท้จริงอยู่ที่ไหน และมีข้อตกลงที่เกิดขึ้นอย่างไร มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ในวันที่ 17 ตุลาคม 2568 รฟม.ได้เผยข่าวว่าการปรับปรุงพื้นที่ที่เกิดเหตุถนนสามเสนทรุดตัวที่เป็นพื้นที่ก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูน ราษฎร์บูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษกได้มีความคืบหน้าที่ดีขึ้นผู้รับจ้างงานโยธาของโครงการได้ดำเนินการปรับปรุงคุณภาพดินเพื่อเสริมเสถียรภาพของดิน โดยถมทรายไปแล้วกว่า 8,200 ลูกบาศก์เมตร การถมทรายนี้ทำให้ระดับพื้นผิวบริเวณเหตุการณ์ต่ำกว่าเดิมประมาณ 85 เซนติเมตร ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญในการปรับปรุงพื้นที่ต่อไปโครงการจะเคลียร์พื้นที่และทำความสะอาดก่อนจะทำการปรับระดับพื้นที่ด้วยการถมหินคลุกหนาประมาณ 50 เซนติเมตร เพื่อเร่งเปิดช่องทางเข้าออกให้โรงพยาบาลวชิรพยาบาลต่อไป แต่นี่เป็นส่วนที่คนมากน้อยไม่รู้จักรฟม.ได้กวดขันมาตรการด้านความปลอดภัยอย่างเข้มงวดโดยติดตามและตรวจสอบอาคารสำคัญในบริเวณใกล้เคียงตั้งแต่สถานีตำรวจนครบาลสามเสนจนถึงอาคารแฟลตตำรวจและพื้นที่โดยรอบซึ่งไม่พบการเคลื่อนตัวทางวิศวกรรมที่มีในสำคัญนี้ทำให้ประชาชนมีความมั่นใจในความปลอดภัยของพื้นที่นี้รฟม.ยังมุ่งมั่นดำเนินการแก้ไขปัญหาด้วยความรวดเร็วและปลอดภัยต่อประชาชนและผู้ปฏิบัติงานทุกขั้นตอนเพื่อเร่งคืนสภาพให้กลับสู่ปกติให้เร็วที่สุด แต่นี่เป็นความคิดเห็นของผู้เขียนเองนะครับคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของรฟม.ในความคืบหน้าของการปรับปรุงพื้นที่นี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับความปลอดภัยของพื้นที่ใกล้เคียงมาแบ่งปันความคิดเห็นกันในการแสดงความคิดเห็นนี้เลย